สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด หนึ่งสองหกแปด โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคไทยสร้างไทย นาวาอากาศตรีศิธาทิวารีโพสต์ข้อความผ่าน Facebook ระบุว่า กลับไปหาก้าวไกลทำแค่นี้พอ เซ็น MOU ใหม่มีกำหนด สิบ เดือน ทำมือคิเมโมโตะถ่ายรูป แยกย้ายกลับบ้านรอประธานนัดโหวต สองพรรคใหญ่จะได้นั่งในใจประชาชน ทัวร์จะเปลี่ยนที่พาชมจระเข้ขวางคลอง เผด็จการผูกเงื่อนไว้ที่สว ใครเรียนผูกก็ให้เรียนแก้เพื่อไทยจะรับวิกฤตไว้ทำไม ลานจอดหน้าพรรคแคบนิดเดียว ก่อนหน้านี้ แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคไทยสร้างไทยนาวาอากาศตรีศิธาทิวารีโพสต์ข้อความผ่าน Facebook ระบุว่า เมื่อพรรคประกาศรอสัญญาณ พร้อมสลับขั้วย้ายฝั่ง ผมก็พร้อมมากเช่นกัน แค่เสียดายเลขสมาชิกพรรคลำดับที่ เก้าสิบเก้า กับสงสารความรู้สึกของน้องๆคนรุ่นใหม่ที่ได้ทำงานร่วมก่อร่างสร้างพรรคมาด้วยกัน ผมได้พูดกับคุณหญิงหน่อยตั้งแต่ให้มาช่วยทำพรรควันแรกแล้ว ขอทำพรรคการเมืองให้เป็นที่พึ่งที่หวังของประชาชน และยึดหลักการสื่อสารอย่างตรงไปตรงมากับพี่น้องประชาชน เพื่อให้การเสียมารยาทเสนอ Advance MOU ของผมไม่เป็นการกลืนน้ำลายตัวเอง ซึ่งผมเชื่อว่าเป็นวิธีเดียวที่จะขุดรากถอนโคลนเผด็จการให้เลิกยุ่งเหยิงกับประชาธิปไตย ผมขอยืนยันในหลักการเดิม ถ้าไทยสร้างไทยไป ศิธาไม่ไปครับ ก่อนหน้านี้ Facebook ของนาวาอากาศตรีศิธาทิวารีโพสต์ข้อความระบุว่าจุดยืนของคนเปิดประเด็นพูดชัดตั้งแต่วันแรกผมยอมเสียมารยาทแต่ไม่ยอมสืบทอดอำนาจเผด็จการสส พี แอล สอบตกจากพรรคเล็กหกเสียงที่บังอาจเสียมารยาทถามพรรคใหญ่ความรู้สึกก็เหมือนกับพี่น้องเสื้อแดงและประชาชนอีกนับล้านคนที่รักและศรัทธานายกทักษิณอยากให้ทักษิณกลับบ้านมาเลี้ยงหลานแต่รับไม่ได้กับวิธีการที่พรรคเพื่อไทยทำกับเพื่อนร่วมทางและดีลลับกับเผด็จการ มันเลยจุดยืนมีหรือไม่มีลุงไปแล้วเพราะไม่ว่าจะเลี่ยงบาลีบิดเบือนไปอย่างไรการแตกกันของสองพรรคใหญ่หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดบวกหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดเสียงคือการเปิดช่องให้สองลุงแทรกแซงการเมืองมันคือหายนะของประชาธิปไตย ถ้ากลับมารวมกันได้ขอเดินหน้าไปต่อด้วยถ้าไม่รวมกันขอหยุดที่จุดยืนเดิม ประชุมสภาจัดตั้งรัฐบาลสองห้าหกหกปิดสวิตช์สว ก่อนหน้านี้นาวาอากาศตรีศิธาทิวารีแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคไทยสร้างไทยโพสต์ Facebook ระบุว่าจัดตั้งรัฐบาล สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขณะที่พี่ใหญ่ฝ่ายประชาธิปไตยยังแกว่งไม่กล้าตัดสินใจว่าจะรวมกับ แปด พรรคร่วมตาม MOU เดิมหรือฉีกแล้วไปใช้สูตรไขว้ข้ามขั้วบวกเศรษฐาบวกเผด็จการ ฝ่ายสวกลับผนึกกำลังกันเหนียวแน่นกดดันการโหวตนายกด้วยการทำ ซี จี ส่งทางไลน์กลุ่มถึง สิบสาม สวที่เคยโหวตเลือกพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ อ้างว่าเป็นคำพูดของอดีตประธานคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญปี หกสิบ ว่าท่านต้องรักษาชาติไม่ใช่ประชาธิปไตยชาติต้องมาก่อนถ้าสิ้นชาติแล้วประชาธิปไตยก็ไม่มีความหมายอาจารย์มีชัยฤชุพันธ์ ถ้าเป็นคำพูดอาจารย์มีชัยจริงเท่ากับเป็นประธานร่างรัฐธรรมนูญแต่กลับมาด้อยค่าประชาธิปไตยถือเป็นเรื่องใหญ่มากๆแต่ถ้าไม่จริงการที่สวอ้างถ้อยคำอันเป็นเท็จส่งกันในไลน์กลุ่มเพื่อสกัดประชาธิปไตยไม่ให้เดินหน้าก็เป็นเรื่องใหญ่อีกเช่นกันการกระทำคือคำตอบสวมีไว้ทำไมสวสองร้อยห้าสิบมีไว้ถ่วงประชาธิปไตย ทั้งนี้นายมีชัยฤชุพันธ์เคยบรรยายเรื่องสาระและประเด็นสำคัญของร่างรัฐธรรมนูญฉบับลงประชามติ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ตอนหนึ่ง ระบุว่าบทเฉพาะกาลมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง บางส่วนเกิดเป็นปัญหาขึ้นมาว่าถ้าเราไม่ได้บังคับให้พรรคการเมืองเสนอชื่อนายกถ้าเกิดมีพรรคใหญ่ๆไม่อยากเสนอชื่อเขามีปัญหาในพรรคว่าใครจะขึ้นมาเป็นนายกคนที่หนึ่ง สอง สาม เพราะขืนบอกพรรคแตกแน่เขาอาจจะไม่บอกแล้วเกิดพรรคนั้นได้ตั้งรัฐบาลแล้วจะทำอย่างไรเราก็เอออันนี้ของใหม่เราต้องคิดหาทางออกให้เขาหน่อย เมื่อจะต้องยกเว้นรัฐธรรมนูญเราเขียนบทเฉพาะกาลว่าถ้าเกิดเหตุการณ์อย่างนั้นสภาผู้แทนราษฎรไม่สามารถเลือกนายกจากบัญชีรายชื่อนั้นได้ให้เรียกประชุมรัฐสภาเพื่อขอยกเว้นว่าจะเอาคนจากนอกบัญชีถามว่าทำไมต้องเรียกประชุมรัฐสภาก็เพราะจะเป็นการยกเว้นรัฐธรรมนูญซึ่งเป็นหน้าที่และอำนาจของที่ประชุมร่วมรัฐสภา แต่ถ้ารัฐสภาเห็นชอบว่าโอเคไปเถอะเข้าตาจนแล้วไปเอาคนอื่นไม่เอาตามบัญชีรายชื่อเขาก็กลับไปเลือกกันเองวุฒิสภาไม่เกี่ยวแล้วสสไปเลือกกันเองก็เพื่อรักษาหลักที่ว่าผู้แทนราษฎรจะเป็นคนเลือกนายกจึงเป็นที่มาของคำถามพ่วงให้สวร่วมเลือกนายกรัฐมนตรีด้วยจะดีไหมเพราะอันนี้ไม่ได้เขียนไว้ในรัฐธรรมนูญของเรา จากนั้น แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า หลังรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ ผ่านการลงประชามติก่อนประชามตินายมีชัยบอกว่าตนขอเรียนว่าในการกำหนดหาตัวนายกรัฐมนตรีนั้นสวไม่มีหน้าที่เสนอชื่อนายกรัฐมนตรีแต่อย่างใดแต่จะเป็นสสที่จะเสนอชื่อนายกรัฐมนตรีจากบัญชีรายชื่อแคนดิเดตของพรรคการเมืองที่เสนอก่อนการเลือกตั้ง อย่างไรก็ตามตอนนี้มีปัญหาที่ต้องคิดคือว่าตามบทเฉพาะกาลของรัฐธรรมนูญระบุว่าในการเลือกนายกรัฐมนตรีครั้งแรกโดยที่ประชุมสสนั้นถ้าหากที่ประชุมสสไม่สามารถหาตัวนายกรัฐมนตรีจากบัญชีรายชื่อแคนดิเดตของพรรคการเมืองที่เสนอก่อนการเลือกตั้งก็ให้รัฐสภาโดยสวมาร่วมประชุมเพื่อให้มีข้อยกเว้นให้สสและสวร่วมกันเสนอชื่อนายกรัฐมนตรีที่ไม่ได้มาจากรายชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคการเมืองด้วยได้ ก่อนหน้านี้นาวาอากาศตรีศิธาเคยตั้งคำถามกับพรรคเพื่อไทยถ้าทำตามสามข้อหลักๆที่ให้ข้อคิดไว้ก่อนระหว่างหลังสามข้อหลักได้แก่ชัดเจนเรื่องไม่รวมสองพรรคลุงเพื่อไทยอย่าไปใช้มาตรฐานเดียวกับพรรคประชาธิปัตย์มิฉะนั้นคะแนนจะสูญสิ้นศรัทธาประชาชนจะหมดไป ให้ความเป็นธรรมกับอดีตนายกทักษิณด้วยการออกกฎหมายให้ความเป็นธรรมกับบุคคลที่โดนขบวนการนิติสงครามอันเป็นผลพวงของการรัฐประหารด้วยการนำคดีมาพิจารณาใหม่ ตามกระบวนการยุติธรรมที่นาราอารยประเทศยอมรับ ทำ Advance MOU มัดรวม สามร้อยสิบสอง เสียงให้มั่นคงเพื่อให้เสียงของประชาชนที่ออกไปเลือกตั้งตามระบอบประชาธิปไตย เป็นปึกแผ่นเพียงพอที่จะเอาชนะสวสองร้อยห้าสิบอันเป็นนิติสงครามที่ฝังไว้ในรัฐธรรมนูญได้
และว้าว ใหม่ล่าสุด
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright ที วี
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ฟีเจอร์ใหม่ของทาง YouTube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ